สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเจอกันในคาบเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยคุณครูกมลวรรณกันนะคะ วันนี้เรามาศึกษากันถึงเรื่องของโครงสร้างของโลกกันนะคะ นักเรียน แต่ก่อนที่เราจะไปศึกษาโครงสร้างของโลกกัน เราก็ต้องมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรื่องของโครงสร้างของโลกข้อที่ 1 ก็คือเพื่อที่จะให้นักเรียนอธิบายโครงสร้างของภายในโลกได้นะคะ ข้อที่ 2 เพื่อให้นักเรียนสร้างแบบจำลองโครงสร้างโลกตามองค์ประกอบทางเคมีได้นั่นเองนะคะ นักเรียน นักวิทยาศาสตร์เขาได้ทำการศึกษาลักษณะโครงสร้างภายในโลก พบว่าโครงสร้างของโลกมีลักษณะเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นมีลักษณะ องค์ประกอบและอุณหภูมิที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 3 ชั้นหลักๆได้นะคะ คราวนี้ครูจะมีตัวอย่างของภาพผลไม้ที่ได้ผ่าครึ่งมาแล้ว ซึ่งเมื่อผ่าออกมาแล้วนักเรียนจะเห็นเป็นส่วนประกอบ 3 ส่วน เริ่มตั้งแต่ส่วนที่อยู่ชั้นนอกสุดเลย ก็คือส่วนที่เรียกว่าชั้นเปลือกโลกหรือเปลือกของผลไม้นั่นเองนะคะ ถัดเข้าไปข้างในเลยก็คือส่วนของชั้นเนื้อโลกหรือชั้นแมนเทิลเป็นส่วนของเนื้อของผลไม้ และในสุดนะคะ นักเรียนจะเรียกว่าชั้นแก่นโลกขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับเมล็ดของผลไม้หรือแก่นของมันนั่นเองนะคะ คราวนี้เมื่อเราได้รู้จัก องค์ประกอบ คร่าวๆกันแล้ว เราก็มาดูซิว่าแต่ละชั้นเนี่ยมันมีลักษณะสำคัญอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของส่วนแรกเลยชั้นนอกสุด ส่วนของเปลือกโลก เปลือกโลกจะถูกแบ่งเป็น 2 ชั้น ชั้น แรกสุดเลยก็คือชั้นของเปลือกโลกทวีป ในส่วนของเปลือกโลกทวีปตรงนี้นะคะ นักเรียนจะ มีความหนาอยู่ที่ประมาณ 5-70 กิโลเมตร ประกอบไปด้วยชั้นดินและกลุ่มไซอัล ซึ่งเป็นหินแกรนิตที่มีองค์ประกอบเป็นแร่ซิลิกาและอลูมินานะคะ ในส่วนของเปลือกโลกทวีปตรงนี้จะมีภาพตัวอย่างของเปลือกโลกทวีปให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของภูเขาสูงพื้นดินหรือว่าเป็นพวกหินต่างๆ พวกนี้ก็จะจัดเป็นส่วนของเปลือกโลกทวีปนะคะ ในส่วนของเปลือกโลกส่วนที่2เลยก็คือเปลือกโลกมหาสมุทร เปลือกโลกมหาสมุทรตรงนี้นะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใต้มหาสมุทร มีความหนาอยู่ที่ประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ พบ หินจำพวกหินบะซอลต์ซึ่งมีองค์ประกอบของแร่ที่เรียกว่าแร่ซิลิกาและแมกนีเซียม ชั้นนี้จะถูกเรียกว่าไซมานะคะนักเรียน ภาพตัวอย่างของ เปลือกโลกมหาสมุทรใต้ พื้นผิวของมหาสมุทรนะคะนักเรียน ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของ ส่วนที่2ที่เรียกว่าส่วนของเนื้อโลกหรือส่วนที่เรียกว่าแมนเทิลนั่นเองนะคะส่วนที่2ตรงนี้จะถูกแบ่งเป็น2ส่วนนะคะส่วนแรกก็จะเรียกว่าเนื้อโลกส่วนบนเนื้อโลกส่วนบนตรงนี้มี2ส่วนอีกเช่นเดียวกัน2ส่วนตรงนี้มีความหนาประมาณ50 ถึง 120 กิโลเมตรจะมีสถานะเป็นของแข็งประกอบด้วยหินและแร่ธาตุหลายชนิดนะคะ และส่วนล่างสุดมีความหนาประมาณ200 กิโลเมตรมีสถานะเป็นของแข็งเป็นหินอัคนีที่จะหลอมเหลวไปเป็นหินหนืดหรือแมกมาที่มีอุณหภูมิสูงถึง 2,000 ถึง 3,700 องศาเซลเซียสนะคะชั้นนี้จะมีลักษณะของหินอัคนีหลอมเหลวที่เป็นหินหนืดที่ มีภาพประกอบให้นักเรียนได้ศึกษากันนะคะจะอยู่ในส่วนของชั้นเนื้อโลกส่วนบนนั่นเองนะคะแต่เป็นส่วนของ ส่วน เนื้อโลกส่วนบนส่วนล่างสุดนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูส่วนของเนื้อโลกส่วนล่างกันบ้างนะคะเนื้อโลกส่วนล่างตรงนี้นะคะ จะมีสถานะเป็นของแข็ง มี อยู่ในระดับความลึกจากผิวโลกประมาณ 350 ถึง 2,900 กิโลเมตรส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยแร่ซิลิเกตเหล็กและอลูมิเนียมนะคะมีอุณหภูมิสูงถึง 3,000 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะคะและเราจะมาดูในส่วนที่อยู่ชั้นในสุดเลยนะคะก็คือส่วนที่เรียกว่าแก่นโลกชั้นนี้จะมีความพิเศษหน่อยหนึ่งก็คือมีความหนาถึง 3,486 กิโลเมตรจะถูกแบ่งเป็น2ชั้นเช่นเดียวกัน ก็คือแก่นโลกชั้นนอกแก่นโลกชั้นนอกตรงนี้มีความหนาถึง 2,270 กิโลเมตรเป็นลักษณะของเหลวส่วนใหญ่มีแร่พวกเหล็กนิกเกิลนะคะมีความหนาความดันและอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 4,300 ถึง 6,400 องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียว คราวนี้ก็มาดูในส่วนของแก่นโลกด้านในสุดเลยเราจะเรียกว่าแก่นโลกชั้นในแก่นโลกชั้นในตรงนี้จะมีความหนาถึง 1,216 กิโลเมตร เป็นของแข็งที่ประกอบไปด้วยเหล็กและนิกเกิลนั่นเองนะคะคราวนี้เมื่อครูให้นักเรียนได้ศึกษาโครงสร้างของโลกตามองค์ประกอบทางเคมีกันแล้วก็จะให้นักเรียนช่วยกันสร้างแบบจำลองโครงสร้างของโลกตามองค์ประกอบทางเคมีโดยครูจะมีอุปกรณ์ให้กับนักเรียนดังนี้นะคะ 1. ฟิวเจอร์บอร์ด 2. กระดาษสี 3. กาว 4. สีไม้หรือสีเมจิก 5. กรรไกรโดยมีวิธีการทำกิจกรรมคือนำนักเรียน จากที่นักเรียนได้ความรู้มาเนี่ยนักเรียนก็มาช่วยกันสร้างแบบจำลอง ของโลกในชั้นต่างๆนะคะโดยใช้กระดาษสีเป็นตัวแทนในการสร้างทีนี้ก็ให้นักเรียนชี้บอกส่วนประกอบ หรือองค์ประกอบของมันในแต่ละชั้นให้ชัดเจนหลังจากนั้นเราก็จะมาสรุปการทำกิจกรรมกันนะคะนักเรียน คราวหน้าเราก็จะมาเจอกันใหม่ในส่วนของรายวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ